กราบสวัสดีกันเพื่อนยินดีต้อนรับสู่ช่อง A LO TEST นะสำหรับคลิปนี้ผมจะมาสรุปเรื่องราวของน้องครีมกันเพื่อนหญิงสาวผู้น่าสงสารผู้ศรัทธาในความรักอยากจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ แต่สุดท้ายท้ายสุดเธอถูกแฟนใหม่ฆ่าชิงทรัพย์กันเพื่อน จะเรียกแบบนี้ก็ไม่ผิดกันเพื่อน ตัวของน้องครีมเองนะก่อนหน้านั้นเธอมีสามีชื่อว่าเคกันเพื่อน อยู่กินกันได้ประมาณ สอง ปีหลังจากนั้นมีปัญหามีปากมีเสียงกันก็เลยเลิกลากันสองคนนี้ออกรถร่วมกันหนึ่งคันเป็นรถกระบะกันเพื่อน ตัวของน้องครีมเอารถไปใช้อยู่ที่ภูเก็ตกันเพื่อน เธอเองไปทำงานเป็นหมอนวด หลังจากนั้นนะเธอก็ไปคบกับผู้ชายอีกหนึ่งคนชื่อเล่นว่านุกันเพื่อน ตัวของนุเองเป็นชายที่เข้ามาเยียวยาหัวใจของครีมกันเพื่อน พอตัวของนุเข้ามาเยียวยาหัวใจของครีมตัวของเคก็เลยรู้สึกไม่พอใจอยากจะได้รถคืน ก็เลยติดต่อไปหาน้องครีมบอกเอารถมาคืนหน่อยกันเพื่อน ตัวของน้องครีมก็เลยชวนนุเอารถมาคืนตัวของเคกันเพื่อน คิดว่าเรื่องราวมันจะจบแบบสวยๆ เธอเองไปเริ่มต้นใหม่กับนุส่วนตัวของเคเองก็ได้รถไป แต่สุดท้ายท้ายสุดมันไม่ใช่แบบนั้นกันเพื่อน คนที่เราไว้ใจร้ายที่สุดชายหนุ่มคนใหม่ที่เข้ามาเยียวยาหัวใจของน้องครีมกับหยิบยื่นความตายให้กับน้องครีมกันเพื่อน เรื่องราวของน้องครีมจะมีที่มาที่ไปยังไงชีวิตของหญิงสาวคนนี้น่าสงสารขนาดไหน เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาสรุปให้เพื่อนฟังแบบเข้าใจง่ายๆตามสไตล์ A LO TEST มาฟังเรื่องราวเรื่องนี้กันเลยครับผม ก่อนอื่นเลยนะเราไปทำความรู้จักกับผู้เสียชีวิตหรือว่าน้องครีมกันสักนิดหนึ่งกันเพื่อนตัวของน้องครีมเองมีชื่อจริงๆว่านางสาวเบญจรัตน์เชยจันทร์อายุ ยี่สิบสอง ปีกันเพื่อน เธอเองเป็นชาวบ้านถนนพระล่วงตำบลนาทุ่งอำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยกันเพื่อน ย้อนกลับไปเมื่อประมาณ สอง ปีที่แล้วเธอได้ไปรู้จักกับผู้ชายคนหนึ่งผ่านแอปพลิเคชันหาคู่กันเพื่อน คนคนนี้ชื่อว่าเคอายุ ยี่สิบสอง ปีเป็นชาวจังหวัดพิจิตร หลังจากนั้นสองคนนี้ก็ตัดสินใจใช้ชีวิตร่วมกันเฉกเช่นสามีภรรยากันเพื่อน ตัวของน้องครีมกับเคเองนะแรกๆก็รักกันดีหวานแหววกันเลยทีเดียวกันเพื่อนน้ำตาลที่ว่าหวานยังไม่เท่ากับความสัมพันธ์ของสองคนนี้กันเพื่อน หวานเจี๊ยบกันเลยทีเดียว หลังจากความสัมพันธ์มันสุกงอมนะสองคนนี้ก็เลยตัดสินใจออกรถกระบะด้วยกัน เป็นรถกระบะโตโยต้ารีโวกันเพื่อนออกมาหนึ่งคันเป็นชื่อของเคกันเพื่อน หลังจากออกรถกระบะตรงนี้เองก็ช่วยกันส่งรถกระบะไปมาไปมาผ่านไปได้ประมาณสองปี สุดท้ายท้ายสุดความสัมพันธ์มันก็จืดจางลงกันเพื่อนสองคนนี้ก็เลยตัดสินใจเลิกลากันเมื่อประมาณสองเดือนที่แล้วกันเพื่อน ก่อนสงกรานต์นิดหน่อยสองคนนี้ได้แยกทางกันกันเพื่อน หลังจากเลิกลากันตัวของน้องครีมตัดสินใจไปทำงานอยู่แถวหาดราวัยกันเพื่อนตำบลราวัยอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต เธอเองไปเป็นสาวนวดกันเพื่อนจะนวดจะนาบด้วยหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจเราไม่ลงลึกกันเพื่อน หลังจากเลิกลากับสามีมานะตัวของน้องครีมก็เลยเล่นแอปหาคู่กันเพื่อนเนื่องจากว่าเธอไม่มีผัวคารูคารังแต่ประการใดเธอเป็นคนโสดร้อยเปอร์เซ็นต์เธอก็เลยอยากมีแฟนใหม่กันเพื่อน จนกระทั่งช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมานะตัวของน้องครีมเองไปรู้จักกับผู้ชายคนหนึ่งผู้ชายคนนี้ชื่อจริงๆว่านายอนุวัฒน์พิมมาศอายุ ยี่สิบ ปีชื่อเล่นว่านุกันเพื่อนนุเองมีพื้นเพอยู่แถวบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์กันเพื่อนแต่เขาจะพัดจับโผไปทำงานอยู่แถวกรุงเทพกันเพื่อนตัวของนุเองก็รู้จักกับน้องครีมได้ประมาณเดือนสองเดือนที่ผ่านมาเท่านั้นเองกันเพื่อนหลังจากนุกับน้องครีมรู้จักกันสองคนนี้สานสัมพันธ์กันไวมากกันเพื่อนเนื่องจากว่าตัวของนุเองมันเป็นคนปากหวานมันเป็นคนพูดเก่งกันเพื่อนฉายาของมันก็คือขุนแผนบางสะพานกันเพื่อนความจริงแล้วนุเองมันมีเมียอยู่แล้วกันเพื่อนตัวของน้องครีมก็รู้ว่านุมีเมียอยู่แล้วแต่ทำไงได้ใจมันรักไปแล้วกันเพื่อนถึงรู้ว่ามีเมียก็จะเอากันเพื่อนหลังจากนุกับน้องครีมนะตกลงปรงใจที่จะเป็นแฟนกันหลังจากนั้นสองคนนี้ก็มีการนัดกินกันเรื่อยๆกันเพื่อนเรียกว่าแอบแซบกันอยู่เรื่อยๆหลอยด่ากันอยู่เรื่อยๆกันเพื่อนในจังหวะนั้นเองนะตัวของเคก็รู้ข่าวเข้ากันเพื่อนรู้ว่าเมียของเขาเริ่มปันใจแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เมียของเขาไม่กลับมาแล้วตัวของเคก็เลยอยากได้รถคืนกันเพื่อนเนื่องจากว่าตอนที่ออกรถนะรถคันนี้เป็นชื่อของเคกันเพื่อนถ้าให้ตัวน้องครีมใช้ไปเรื่อยๆตัวของผัวใหม่ของน้องครีมก็ต้องมาขี่รถของเคกันเพื่อนได้ขี่ทั้งเมียได้ขี่ทั้งรถตัวของเคมันเลยไม่ยอมกันเพื่อนหลังจากนั้นมันก็พยายามติดต่อหาน้องครีมกันเพื่อนอยากจะได้รถคืนอยากจะเอารถคืนน้องครีมเองก็ไม่ปฏิเสธกันเพื่อนเนื่องจากว่าเธอเจอรักใหม่แล้วนั่นก็คือไอ้นุเธอเองก็พยายามเอารถมาคืนตัวของเคกันเพื่อนสุดท้ายท้ายสุดนะเธอไม่ได้เอารถมาคืนเนื่องจากว่าเธอเสียชีวิตก่อนจากฝีมือของคนรักใหม่นั่นก็คือไอ้นุกันเพื่อนเส้นทางไทม์ไลน์การเสียชีวิตของน้องครีมมันเริ่มต้นตั้งแต่วันที่หนึ่งมิถุนายนปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดกันเพื่อนตัวของน้องครีมเองมีการติดต่อหาเคกันเพื่อนบอกจะเอารถมาคืนเดี๋ยวจะเอารถมาให้กันเพื่อนตรงนี้เองตัวของเคมันก็ไม่ได้ว่าอะไรกันเพื่อนเนื่องจากว่าตอนนั้นเองมันทำใจแล้วว่าเมียของมันน่าจะไปมีคนใหม่มันก็รอรถคืนเท่านั้นเองกันเพื่อนจังหวะนั้นเองนะตัวของน้องครีมได้ติดต่อหานูกันเพื่อนซึ่งตัวของนูเองมันทำงานอยู่ที่กรุงเทพตัวของน้องครีมบอกว่าเดี๋ยวจะพาเอารถไปคืนผัวเก่ากันเพื่อนตัวของนูเองมันก็ขี่เครื่องบินกันเพื่อนไปลงที่ภูเก็ตหลังจากนั้นมันก็เข้าเช็คอินในโรงแรมแห่งหนึ่งแถวบริเวณหาดราไวย์ในเวลา สิบหกนาฬิกาของวันที่หนึ่งมิถุนายนกันเพื่อนพอมันเข้าเช็คอินตรงนี้แล้วมันก็พยายามติดต่อหาน้องครีมกันเพื่อนบอกว่ามันมาถึงภูเก็ตแล้วบอกว่ามันรออยู่ตรงนี้กันเพื่อนสุดท้ายท้ายสุดนะในวันที่สองมิถุนายนปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดช่วงเวลาประมาณ สิบสองนาฬิกาตัวของน้องครีมเองก็ขี่รถมารับนุที่โรงแรมแห่งนี้แล้วก็พากันขี่รถออกจากโรงแรมแห่งนี้ไปกันเพื่อนหลังจากขี่รถออกจากโรงแรมมานะตัวของนุและน้องครีมเองก็มีการสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันขับเรื่อยๆกันเพื่อนมุ่งหน้าจากภูเก็ตมายังกรุงเทพเพื่อเอารถมาคืนให้กับเคกันเพื่อนเหตุการณ์ที่ผมจะเล่าต่อไปนี้เป็นคำรับสารภาพของไอ้นุผู้ก่อเหตุหลังจากที่มันถูกจับกุม เพื่อนๆจะเชื่อหรือไม่อันนี้ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของเพื่อนๆกันเพื่อนตัวของไอ้โน่มันบอกว่ามันขี่ออกจากภูเก็ตมาช่วงเที่ยงๆกันเพื่อนตอนแรกๆก็ไม่มีปัญหาอะไรทุ่มสองทุ่มมันก็แวะกินข้าวแวะปั๊มแบบปกติกันเพื่อนจนกระทั่งช่วงเวลาประมาณสี่ทุ่มตัวของไอ้นูเองมันได้รับสายโทรศัพท์จากเมียมันกันเพื่อนในขณะที่มันขับรถอยู่ในขณะที่น้องครีมกำลังอยู่ในรถกันเพื่อนจังหวะนั้นเองตัวของไอ้นูมันก็ไม่สนอีราค่าอารมณ์กันเพื่อนมีการรับสายโทรศัพท์กับเมียมันแล้วก็พูดคุยกันแบบปกติทีนี้ตัวของน้องครีมรับไม่ได้กันเพื่อนเนื่องจากว่าน้องครีมอยากแสดงตัวตนว่าเธอเองก็เป็นหนึ่งในเมียของไอ้นุกันเพื่อนเธอเองก็พยายามพูดคุยเข้าไปในสายกันเพื่อนมีการส่งเสียงดังมีการพูดเจ้ยแจ้วเข้าไปในสายตัวของไอ้นุเองมันก็เลยด่ากันเพื่อนบอกให้เงียบๆบอกให้หยุดตัวของน้องครีมไม่หยุดกันเพื่อนก็เลยเกิดการโต้เถียงกันในรถกันเพื่อนหลังจากนั้นนะตัวของน้องครีมเกิดพลั้งมือกันเพื่อนไอ้นุมันบอกแบบนี้บอกว่าน้องครีมตบปากมันไปหนึ่งทีกันเพื่อนไม่ตบไม่ตีไม่ดีขึ้นเลยตบปากดังพัวไปหนึ่งทีตัวของไอ้นุเองถึงกับหน้าสั่นหน้าหันกันเพื่อนในจังหวะนั้นเองตัวของไอ้นุมันตัดสินใจจอดรถข้างทางกันเพื่อนแล้วมันก็ลงมือฆาตกรรมน้องครีมกันเพื่อนโดยใช้มือบีบไปที่คอน้องครีมเองได้แต่ร้องให้คนช่วยกันเพื่อนร้องเท่าไหร่ก็ไม่มีใครได้ยินเนื่องจากว่าเธออยู่ในรถขาของเธอเริ่มเหยียดตรงมือของเธอเริ่มหงิกงอตาของเธอเริ่มลุกโพงกันเพื่อนหลังจากนั้นเธอก็กระตุกไปสองสามทีแล้วก็ขาดใจตายกันเพื่อนขาดใจตายคามือของไอ้นุกันเพื่อนหลังจากไอ้นุมันทำการสังหารน้องครีมจนสำเร็จตัวของไอ้นุมันไม่ได้ตกใจแต่ประการใดกันเพื่อนเหมือนว่ามันเตรียมการมาแล้วหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจกันเพื่อนตัวของไอ้นุเองมันได้แวะไปที่ปั๊มน้ำมันกันเพื่อนลงไปดูดบุหรี่หนึ่งมวนหลังจากนั้นมันก็ขึ้นรถมาแล้วก็ขี่รถไปหาแฟนสาวของมันกันเพื่อนที่อยู่ในพื้นที่บางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์มีการไปนั่งคุยกับแฟนสาวมีการไปนั่งหยอกนั่งเย้ากับแฟนสาวในขณะที่ร่างของน้องครีมอยู่ในรถกันเพื่อนหลังจากตัวของนู่นะแวะหาแฟนสาวประมาณหนึ่งชั่วโมงกันเพื่อนตรงนั้นเองนะมันก็เลยตัดสินใจขี่รถออกจากบ้านแฟนสาวของมันที่อยู่ในอำเภอบางสะพานกันเพื่อนขี่รถมาเรื่อยๆมุ่งหน้าเข้ามาที่กรุงเทพกันเพื่อนจนกระทั่งถึงบริเวณกิโลเมตรที่หนึ่งร้อยสี่สิบสี่กันเพื่อนถนนเพชรเกษมอยู่ในเขตอำเภอเขาย้อยจังหวัดเพชรบุรีกันเพื่อนตัวของไอ้นูเองมันได้ตัดสินใจกลับรถกันเพื่อนกลับมาอีกฝั่งหนึ่งของถนนซึ่งเป็นขาล่องใต้กันเพื่อนจังหวะนั้นเองนะมันเห็นที่เปี่ยวเห็นที่รกร้างกันเพื่อนตัวของไอ้นูมันไม่พูดพร่ำทำเพลงกันเพื่อนมันก็แวะเข้าไปในที่รกร้างที่เปี่ยวตรงนี้หลังจากนั้นมันก็เอาศพของน้องครีมลงไปทิ้งกันเพื่อนทิ้งไปแบบหน้าตาเฉยทิ้งไปแบบไม่มีเยื่อใยกันเพื่อนพอศพทิ้งเสร็จตัวของไอ้นูมันคิดแผนออกบอกแผนถูกกันเพื่อนมันอยากจะอำพรางศพแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เอาแบบไม่ให้มีใครจำได้มันก็เลยตัดสินใจขี่รถไปที่ร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่งแล้วไปซื้อน้ำยาล้างห้องน้ำมากันเพื่อนหลังจากนั้นมันก็ขี่รถย้อนกลับมาบริเวณที่ทิ้งร่างของน้องครีมกันเพื่อนแล้วก็ใช้น้ำยาล้างห้องน้ำที่มันซื้อมา ราดไปที่ตัวของน้องครีมกันเพื่อนเพื่อไม่ให้ใครจำได้เพื่อให้ร่างกายย่อยสลายกันเพื่อนนี่คือการอำพรางศพของไอ้นุกันเพื่อนพอมันทำแบบนี้เสร็จมันก็ขี่รถออกจากพื้นที่ที่เกิดเหตุย้อนกลับไปยังบ้านของแฟนมันที่อยู่ในเขตพื้นที่อำเภอบางสะพานทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นกันเพื่อนทิ้งร่างของน้องครีมปล่อยไว้เดียวดายในป่ารกทึบข้างทางกันเพื่อนหลังจากนั้นนะตัวของน้องครีมก็ขาดการติดต่อจากญาติญาติกันเพื่อนก่อนหน้านั้นญาติญาติของน้องครีมได้มีการออกตามหาได้มีการออกประกาศหาแต่ตอนนั้นเองญาติๆของน้องครีมไม่เจอกันเพื่อนขาดการติดต่อตั้งแต่วันที่สองมิถุนายนปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดญาติของน้องครีมพยายามติดต่อหลายวิธีทางมีการไปแจ้งความไว้แล้วแต่ยังไม่เจอจนกระทั่งวันที่เจ็ดมิถุนายนปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดกันเพื่อนมีพลเมืองดีคนหนึ่งเขาเองเป็นหญิงสาวหน้าตาดีเขาเองมีอาชีพในการขายยางปัดน้ำฝนกันเพื่อนใช้รถมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างในการขายยางปัดน้ำฝนจะไปจอดตามริมถนนเพชรเกษมกันเพื่อนพลเมืองดีคนนี้ปกติเขาจะแวะตรงนี้ประจำกันเพื่อนเพื่อไปปลดหนักปลดเบาตรงนี้เองพูดง่ายๆก็คือไปขี้ไปเยี่ยวกันเพื่อนวันนี้เองเธอเองก็แวะเพื่อไปเยี่ยวเช่นเดียวกันกันเพื่อนปกติแล้วเธอจะเดินเข้าไปข้างๆริมถนนเท่านั้นกันเพื่อนไม่เกิน สี่ห้า เมตรแล้วก็นั่งลงเยี่ยวนั่งยองๆกันเพื่อนใช้ทิชชู่ปาดบางๆไปที่บริเวณจิ๋มของเธอหลังจากนั้นเธอเองก็จะขี่รถไปกันเพื่อนแต่วันนี้เองไม่รู้อะไรดลใจกันเพื่อนเธอเองตัดสินใจเดินเข้าไปอย่างลึกจนกระทั่งไปเจอร่างของน้องครีมเข้ากันเพื่อนสภาพร่างกำลังเน่ากำลังเปื่อยกำลังพุพองกันเลยทีเดียวตัวของพลเมืองดีคนนี้ก็เลยรีบวิ่งออกมากันเพื่อนตะโกนให้คนช่วยบอกว่าเจอศพแล้วเจอศพแล้วเจอคนตายกันเพื่อนหลังจากนั้นก็มีผู้คนที่เขาขี่รถไปรถมาจอดดูกันเพื่อนว่ามีคนขอความช่วยเหลือตรงนี้เองก็มีการไปมุงดูกันเพื่อนผู้คนส่วนหนึ่งก็โทรแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เขาย้อยกันเพื่อนเพื่อให้มาตรวจสอบแบบด่วนๆเนื่องจากว่ามีคนตายปริศนากันเพื่อนพอเจ้าหน้าที่ตำรวจมาตรวจสอบตรงนี้เองไม่มีพยานหลักฐานอะไรไม่มีบัตรประจำตัวแต่มีรอยสักเป็นรูปหมีภูอยู่บริเวณแขนซ้ายสุดท้ายท้ายสุดญาติของน้องครีมก็เลยมาดูศพพอเจอศพเท่านั้นถึงกับร่ำไห้เพราะเขาจำรอยสักหมีภูได้กันเพื่อนญาติของน้องครีมยืนยันแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าคนที่ตายก็คือตัวของน้องครีมที่หายตัวออกจากบ้านไปตั้งแต่วันที่สองมิถุนายนกันเพื่อนหลังจากนั้นนะก็มีการไล่ล่าหาความจริงมีการไล่จับตัวคนร้ายตอนแรกเองมีการพุ่งเป้าไปที่ตัวของเคแฟนเก่าของน้องครีมกันเพื่อนนักข่าวพยายามขยี้นักข่าวพยายามสอบถามตัวของเคเคเองเขาก็ปฏิเสธกันเพื่อนเนื่องจากว่าตัวของเคเองเขาทำงานอยู่ในฟาร์มกันเพื่อนเขาไม่สามารถออกมานอกฟาร์มได้ตัวของเคก็ยืนยันในความบริสุทธิ์ของตัวเองกันเพื่อนแต่ตอนนั้นเองนักข่าวขยี้เสื้อแทบขาดกันเพื่อนพุ่งเป้าไปที่เคแบบร้อยเปอร์เซ็นต์กันเพื่อนนักข่าวหลายช่องพยายามขยี้ตัวของเค แต่เคเองมันไม่หลุดเนื่องจากว่ามันไม่ได้ก่อเหตุกันเพื่อนสุดท้ายท้ายสุดนะเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เขาย้อยก็ฝีมือดีอีกแล้วกันเพื่อนเขาแกะรอยจากกล้องวงจรปิดจนรู้ว่าตัวของเคไม่ได้เป็นคนก่อเหตุคนที่ก่อเหตุจริงๆก็คือตัวของนุกันเพื่อนหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็รวบรวมพยานหลักฐานกันเพื่อนจากกล้องวงจรปิดก็ดีจากตัวของนุที่เคยเข้าไปเช็คอินในโรงแรมก็ดีตรงนี้เองมีชื่อชัดเจนกันเพื่อนจนในที่สุดนะในวันที่เก้ามิถุนายนปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดกันเพื่อนตัวของนุเองไปนั่งกินข้าวกับกิ๊กสาวกันเพื่อนไม่ใช่เมียคนเก่าไม่ใช่พี่เป้าคนเดิมกันเพื่อนตัวของนุมันมีแฟนอีกหนึ่งคนชื่อว่าน้องฟ้ากันเพื่อนซึ่งกำลังคบหาดูใจกันอยู่กันเพื่อนตัวของนุเองมันขายรถได้มันได้เงินมันก็เลยเอาเงินไปเลี้ยงข้าวกิ๊กสาวกันเพื่อนซึ่งตัวของน้องฟ้ายิ่งพีคหนักไปกว่าเดิมอีกกันเพื่อนเนื่องจากว่าตัวของน้องฟ้ามีผัวคารูมีลูกคาเต้าอยู่กันเพื่อนเป็นการแอบแซบกับไอ้นุกันเพื่อนแอบหลอยผัวมาเจอกันแอบหลอยผัวไปกินกันลักษณะเป็นการเล่นชู้กันกันเพื่อนตัวของน้องฟ้าพอเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าจับกุมไอ้นุเธอเองก็ไม่อยู่กันเพื่อนสับตีนแตกแยกเกียร์หมากันเลยทีเดียวเนื่องจากว่ากลัวผัวเธอรู้กันเพื่อนว่าเธอเองมาแอบแซบกับไอ้นุเธอเองก็ยกมือบายบายบอกไอ้นุมึงติดคุกไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวผัวกูรู้กูกลับบ้านก่อนแล้วกันหลังจากนั้นน้องฟ้าก็หายเข้ากีบเมฆไปปล่อยให้ไอ้นุถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจจับกุมคาร้านอาหารอยู่ที่หาดบ้านกูดกันเพื่อนในเขตพื้นที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์กันเพื่อนนี่ก็คือจุดจบของไอ้นุกันเพื่อนฆาตกรเหี้ยมที่ลวงแฟนสาวของตัวเองไปฆ่าชิงทรัพย์เอารถไปขายแล้วเอาเงินมาเปย์ผู้หญิงอีกต่อหนึ่งกันเพื่อนความสลับซับซ้อนของไอ้นุโคตรล้ำแบบสุดๆกันเพื่อนมีการสับขาหลอกมีการสลับขากันอยู่หลายช็อตหลายฉากแต่สุดท้ายท้ายสุดมันก็หนีเวรหนีกรรมหนีการกระทำไม่พ้นกันเพื่อนเจ้าหน้าที่ตำรวจคุมตัวมันมาที่สภ.เขาย้อยแล้วก็มีการแจ้งข้อหากับไอ้นุสองข้อหาใหญ่ๆณขณะนี้มีการแจ้งข้อหาให้มันเป็นที่เรียบร้อยแล้วกันเพื่อนหนึ่งก็คือข้อหาฆ่าชิงทรัพย์กันเพื่อนอัตราโทษอยู่ที่ตลอดชีวิตถึงประหารชีวิตสองก็คือข้อหาซ่อนเร้นอำพรางศพอัตราโทษหนึ่งปีกันเพื่อนนี่ก็คือสองข้อหาใหญ่ๆที่ไอ้นุได้รับจากการกระทำครั้งนี้กันเพื่อนสุดท้ายท้ายสุดนะตัวของไอ้นุเองก็ต้องเข้าไปชดใช้เวรกรรมอยู่ในเรือนจำสิ้นสุดเส้นทางสายขุนแผนบางสะพานกันเพื่อนหลังจากนี้ไปตัวของไอ้นุอาจจะเป็นหน้าอ่อนให้น้าผู้ใหญ่เชยชมก็เป็นไปได้กันเพื่อนนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลของน้องครีมกันเพื่อนนำไปเป็นอุทาหรณ์สอนใจจะคบจะหาจะค้ากับใครอันนี้ต้องดูให้ดีกันเพื่อนไม่ใช่แค่รู้จักกันไม่กี่นาทีก็ตกลงปรงใจกันมีอะไรกันพากันขึ้นสวรรค์นำกันองลงองลงหลังจากขึ้นสวรรค์มันอาจจะดึงเราลงมาสู่นรกกลายเป็นลมหายใจสุดท้ายกลายเป็นความตายให้เราก็เป็นไปได้กันเพื่อนเพื่อนๆเองมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวนี้ก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้หากคลิปนี้ผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยเพื่อนไว้ณที่นี้ด้วยขอให้เพื่อนที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับจงมีแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาอย่าเจ็บอย่าจนขอบคุณครับผ ม